ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາເຈີກັບພີ່ນ້ອງກັບບ່າວລາວ ບ່າວໄມ ມື້ນີ້ຊິມາຣີແອັກຊັນເພງຂອງຍຸດສາລະວັນພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນເບິ່ງກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວລາວ ບ່າວໄມເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊື່ເພງມັນກໍເພິ່ນປ່ອຍມາຫຼາຍເດືອນແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຊິມາຄັບເວີໃໝ່ເນາະ. 8-9 ເດືອນ ຂໍຄືນຫົວໃຈ ຂອງຍຸດສາລະວັນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຍອດວິວກໍພຸ່ງທະລາຍແລ້ວ ໄປຟັງກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ຟັງກັນເລີຍ. ແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ໂທລະສັບຄ້າງ ປຶບ ມາ. ຢູ່ໃນເປັນກອງເຟືອງເລີຍ.
ໃຈທີ່ເຈົ້າຂໍໄປ ເຈົ້າເຄີຍເກັບມັນໄວ້ຢູ່ບໍ່? ຄັນແມ່ນເຈົ້າວ່າບໍ່ ອ້າຍ
ເສົ້າເດ້ ອົກຫັກ
ຂໍນ້ອງລາ ຢາກ
ໃສ່ເສື້ອເປັນກາບໆ ຕາຕິຕາ.
ຂໍຄືນຫົວໃຈທີ່ເຈົ້າເອົາໄປແລ້ວບໍ່ຮັກສາ ຖ້າຊິຮູ້ວ່າເຈົ້າຊິບໍ່ຮັກສາຫົວໃຈຂອງອ້າຍ ຮູ້ກະສາຍໄປແລ້ວ. ໂອ້
ນອນກະຂີ້ຕົມເລີຍຢູ່ສາລະວັນ.
ຮັກເຈົ້າຈົນຊິຕາຍ ແຕ່ສຸດທ້າຍບໍ່ເຫຼືອອີ່ຫຍັງໃຫ້ຈຳ ເຫຼືອແຕ່ຄວາມຫຼັງ ທີ່ຍັງຝັງຫົວໃຈ. ກົ້ມເກັບຫົວໃຈທີ່ເຈົ້າຖິ້ມໄວ້ແລ້ວໄປຮັກສາ ບັດນີ້ หั้นนา สิบ่ให้ผู้ใดง่ายๆ
โอ้ บรรยากาศแบบเกือกขี้ตมอย่างเดียว ยุทธสาละวันนี่
สิบ่ฝากใจไว้
อกหักแฮงขนาด แบบเสียเส้นเลย อกหัก
โตเองมันดีอยู่แล้ว ขอคืนหัวใจที่เจ้าเอาไปแล้วบ่รักษา ถ้าสิฮู้ว่าเจ้าสิบ่รักษาหัวใจของอ้าย ฮู้กะ
เอ้า แบบเสียเส้นขนาด
ไปแล้ว
ลงทุนขนาดเพลงนี้ MV เพลงนี้ ยุทธสาละวันแบบนอนเกือกขี้ตม แต่ว่าบ่มีนางเอก มีแต่ยุทธแบบเสียใจอย่างเดียว สงสัยจะเป็นเพลงแรกของเพิ่นเนาะ
ถ้ามีฮักต่อไป สิบ่ฝากใจไว้กับไผ สิเก็บใจไว้ที่โตเองมันดีอยู่แล้ว สิเก็บใจไว้กับโตเอง สิได้บ่เจ็บ
แม่นความอายุเอ้ย เก็บไว้กับใจของตัวเองมันยังบ่เจ็บ เพลงก็จบไปเรียบร้อยพี่น้อง ขอคืนหัวใจ ถือว่า โอ้ แต่เป็นเพลงแรกของเพิ่นเนาะ ยังบ่มี MV ผู้หญิง มีแต่เป็น MV ผู้ชาย เพิ่นได้เกือกขี้ตม ขี้หยังขี้โพง แบบ <laughs> อกหักแบบเสียเส้น แต่ว่าบ่มีนางเอก ถือว่ายอด เพลงนี้ข้อยฟังมาหลายเดือน ข้อยฟังข้อยยังติดหูเลย ข้อยอยากมาคัฟเวอร์พี่น้อง ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวลาวบ่าวไมค์นี่เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องนี่แหละ FC ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผ่านไวๆ เนาะ ถ้ายังผิดพลาดไปก็ขอโทษ ณ ที่นี้เด้อพี่น้อง ขอโทษ ณ ที่นี้ สำหรับวันนี้ก็สำบายดี สวัสดี อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวลาวบ่าวไมค์ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า